ชื่อเอมนะคะ ตอนนี้อยู่ปี 2 เรียนอยู่ UWE-Bristol ค่ะ เรียน Business Management and Leadership ค่ะ เอมจบมาจาก KMITS ค่ะ KMITS เป็นสาธิตนานาชาติลาดกระบัง ของเอมตอนแรกดูจากคณะที่อยากเรียนก่อนค่ะ เพราะตอนแรกเอมเล็งไปทาง Business Management แล้วก็ที่ UWE มี Business Management and Leadership อยู่ ซึ่งค่อนข้างน่าสนใจสำหรับเอมค่ะ จริงๆแบบคณะก็เป็น เกณฑ์การเลือกหลัก แล้วก็ตอนแรกเล็ง Exeter ไว้ด้วย แต่ว่าที่นี่มีแบบสองเมืองแล้วรู้สึกชอบมากกว่าค่ะ แล้วก็มีเพื่อนอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ ของถ้าสมมติของปีแรกใช่ไหมคะ มันจะมีแบบ international year one กับ year one ธรรมดา แต่ว่าตอนเอ็มเข้ามาพี่ๆแมงโก้แนะนำว่าถ้าเข้าแบบ year one ธรรมดาได้เลยก็เข้าไปเลยจะได้ไม่ต้องปรับตัวเพิ่มตอนปี 2 และเอ็มก็รู้สึกว่าดีค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเรียน international year one แล้วก็จะเจอแต่กลุ่มเด็ก international แล้วพอเข้ามาปี 2 ก็จะเป็นเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเลยที่เราต้องเรียนด้วยจริง ๆ ค่ะ พอเอ็มเข้ามาแบบ year one ธรรมดาเลย ก็เลยได้เจอเพื่อนที่ต้องแบบเรียนด้วยตลอด 3 ปีจริง ๆ ก็จะเป็นเพื่อนฝรั่งส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นคน local หมดเลย แล้วก็ในคลาสเอ็มจะมีเอ็มเป็น Asian คนเดียว ใช่ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าปรับตัวยากค่ะ เพื่อนทุกคนก็แบบ nice หมด friendly หมด แต่ว่าส่วนตัวเอ็มรู้สึกว่าเพื่อนฝรั่งจะมีความ individualistic สูงกว่าคนไทยค่ะเหมือนแบบเลิกเรียนก็กลับบ้านไม่ค่อย hang out กันเท่าไหร่ hang out อีกทีก็คือเข้าร้านเหล้าเลย คณะเอ็มมีประมาณ 40 คนค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นเลคเชอร์ก็จะคนเยอะหน่อย100ถึง200 คนค่ะ แต่ก็จะมีแบบ seminar กับ tutorial ที่จะคลาสเล็กๆ ไม่เกิน 20 คนค่ะ มี 2 ตัวค่ะ เป็น managing skills จะเป็นเหมือนซ้อม interview เป็นทั้งแบบ interviewer แล้วก็ interviewee เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเกี่ยวกับการสัมภาษณ์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะหนักไปทาง case study เหมือนทุกอาทิตย์ก็จะได้แบบ case study มา แล้วเราก็จะได้สัมภาษณ์คนจริง ๆ ที่แบบมาจาก case study นั้น แล้วเราก็ต้องมานั่งสรุปว่าแล้ว case study นี้มีแบบปัญหาตรงไหน แล้วเราจะแนะนำให้เขาทำอะไรต่อ เหมือนเป็น consultant นิดนึงค่ะ เอ็มเรียนอาทิตย์ละ 4 วัน ของเอ็มก็จะมีบางวันที่เรียนตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมง แต่บางวันก็เรียนแค่ตัวเดียวชั่วโมงเดียวแล้วก็กลับบ้านเลยค่ะ ของสำหรับ UWE ชมรมมีให้เลือกเยอะมากค่ะ แล้วก่อนเราจะเข้า เขาก็มีให้ trial อยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์ค่ะ ก็คือไปลองก่อนได้ว่าจะชอบไหม ถ้าชอบเพราะว่ามันต้องเสียตังค์เข้าชมรมค่ะถ้าเรายังไม่ชอบก็ไม่ต้องลงได้
อืม
หรือว่าถ้าอยากเข้าแค่แบบเทอม2จริงๆก็มาจ่ายเงินแค่ตอนเทอม2ได้ค่ะไม่ต้องจ่ายของทั้งปี
อืม
อย่างของเอมจะอยู่2ชมรมมี UWE Dance ก็คือเป็นคลับเต้นค่ะแต่ว่าอันนี้จะมีที่เขาแบบไปแข่งด้วยก็คือต้องออดิชั่นเข้าไป อันนี้ก็เพิ่งไปแข่งมาก็ต้องไป3ที่ค่ะก็ต้องแบบได้ไปเที่ยว3เมืองเลย ก็จะเจอเพื่อนๆมหาลัยอื่นด้วย แล้วก็อีกคลับหนึ่งเป็นเบสบอลคลับค่ะ อันนี้เข้าเพราะว่าเพื่อนในคณะชวน เหมือนตอนแรกเขาคนน้อยแล้วชมรมจะปิด เขาก็เลยชวนเข้าแบบให้ได้คนเยอะๆปกติอยู่ในคลับก็ต้องไปซ้อมค่ะ
อืม
อย่าง UWE Dance ก็จะมีซ้อมพฤหัสศุกร์ วันศุกร์ก็เลิกแบบ3 ทุ่ม3 ทุ่มครึ่งเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ของเบสบอลวันอาทิตย์ก็จะมีเล่นช่วงบ่ายโมงถึง3 โมง ของ UWE ก็จะมี career service ค่ะ แล้วก็แบบเหมือนช่วยเด็กหางาน ไม่เชิงช่วยหางาน แต่ว่าจะช่วยแบบดู CV ช่วยหาช่องทาง หรือว่า คอยบอกให้ว่าต้องหางานทางไหนบ้างค่ะ แบบเป็นที่ปรึกษา Student Union ที่ UWE ก็จะมีโซนขายของเหมือนเป็น feel แบบ ขาย grocery เล็กๆ เหมือนเซเว่นมินิเซเว่นค่ะ มีมาม่าไทยด้วยอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็จะมีโซนที่ขายของกินนะคะ แล้วก็มีเบียร์มีเครื่องดื่มด้วย
อืมก็คือการกินเบียร์ในมหาลัยเป็นเรื่องถูกกฎหมายที่นี่
ใช่ค่ะ บางวันลงจากตึกไปก็จะเห็นอาจารย์นั่งดื่มเบียร์อยู่ข้างล่าง ถ้าไปเรียนเหรอคะ ก็จะแล้วแต่ว่าวันนั้นเอ็มเรียนกี่โมง ถ้าเรียน9 โมงก็จะตื่นเช้าหน่อย6-7 โมงทานข้าวก่อน แล้วก็เตรียมตัว ถ้าบางวันมีเวลาแบบเรียนสายหน่อยก็จะทำข้าวเผื่อตอนเที่ยงไปด้วยค่ะแพ็คข้าวเที่ยง ก็จะประหยัดค่าข้าวไปได้อีกนิดนึง แล้วก็ถ้าสมมติเรียน9โมงก็จะออกจากหอประมาณ8โมง20 8โมงครึ่งค่ะ เพราะว่าต้องเผื่อเวลาเดินจากหอไป bus stop แล้วก็บางที bus ก็ delay บ้างมา late บ้างค่ะ แต่ว่าจากหอเอมไป UWE ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีไม่เกินค่ะ 15-20 นาที เรียนจนถึงเที่ยงเที่ยงก็พักทานข้าว มหาลัยก็มีอาหารขายค่ะแบบพวก meal deal ก็มี ถ้าวันไหนกลับเร็วหน่อยก็อาจจะเดินเล่นในเมืองบ้างซื้อของ หรือไม่ก็ไปนั่งทำงานต่อที่ร้านคาเฟ่ค่ะ ที่นี่ก็มีคาเฟ่ให้นั่งทำงานหลายที่ค่ะ <laughs> ปีที่แล้วเลยค่ะเอ็มอุบัติเหตุค่ะแล้วก็ไปเข้า emergency มา
อืม
คือเอ็มใช้ตะกร้าผ้าที่มันเป็นแบบเหล็กๆอะค่ะมันแบบพับได้มันก็เลยมีเหล็กข้างในแล้วเหล็กมันดันโผล่ออกมาแล้วเอ็มไม่เห็นก็เลยโดนบาดที่ขาไปนิดนึงค่ะแล้วเหมือนเลือดมันไม่หยุดไหลสักทีก็เลยรีบไปโรงพยาบาลค่ะแบบให้เพื่อนพาไปโรงพยาบาลแต่ว่า emergency ที่นี่เขา เอ็มรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าที่ไทยค่ะพูดได้ไหมคะ
อืม ได้
<laughs> เหมือนพอไปแล้วเขาก็ไม่ค่อยแบบ ใส่ใจเหมือนที่ไทยเขาก็จะถามแบบเป็นอะไรมาโดนอะไรมา แต่รู้สึกว่าพยาบาลจะไม่ค่อยแบบกระตือรือร้นเท่าที่ไทย แล้วเขาถามเอ็มด้วยค่ะว่าเอ็มแบบต้องเย็บแผลไหม ก็เลยบอกเขาไปว่าเอาเอ็มไม่รู้
เอ้า
<laughs> เพราะว่าแบบเอ็มมาหาเขาจะได้รู้ว่าต้องเย็บแผลไหม
อืม
เขาก็จะแบบขำใส่ แล้วเขาก็บอกว่าเออแบบแผลมันนิดเดียวคราวหน้าไม่ต้องมานะ
เอ้า
feel นั้น อันนี้รวมอยู่แล้วค่ะใน NHS ตอนทำวีซ่าก็จะรวมอันนี้ไปแล้วด้วย ก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยค่ะตอนนั้น
อืม
สนุกดีค่ะบริสตอลแบบมีที่สงบสงบแบบนี้ก็มีแต่ว่าในเมืองก็ของครบดีค่ะ ที่นี่แบบร้านอาหารไทยเยอะค่ะ ถ้าใกล้ๆบริสตอลก็จะมีบาร์ค่ะนั่งรถไฟประมาณ10นาที15นาที หรือถ้านั่งบัสก็ชั่วโมงหนึ่งแต่ก็จะถูกกว่าค่ะ
อืม
แล้วก็จากบริสตอลไปเมืองอื่นก็ไม่ยากค่ะบางทีก็ไปลอนดอนเพิ่งไปออกซฟอร์ดแล้วก็แมนเชสเตอร์มาค่ะ ชาไทยเลยค่ะร้านชาไทย เป็นคนไทยทำจริงๆแบบรสชาติเหมือนอยู่ไทย แล้วก็มีร้าน Salt and Malt ค่ะ เป็นแบบ Fish and Chips อาหารประจำชาติอังกฤษ ที่มี oyster อร่อยมากค่ะ มี Happy Hour ด้วยทุกคนเช็คดีๆ ก็จะได้กิน oyster ถูกๆค่ะ แล้วก็มีอีกร้านเป็นโตโร่ค่ะ ร้านอาหารเอเชียเป็นพวกหม่าล่า noodle แห้งๆค่ะ ถูกปากคนไทยดีค่ะ พี่แมงโก้ช่วยทุกอย่างเลยค่ะ ขั้นตอนที่มามหาลัยพี่แมงโก้ก็ช่วยยื่นให้ทุกอย่างยื่นวีซ่าพี่แมงโก้ก็ยื่นให้ เรื่องหอพี่แมงโก้ก็จัดการให้ค่ะ แล้วก็จริงๆแบบมีปัญหาอะไรก็ทักหาพี่แมงโก้ได้ตลอดเลย
อืม อืม
ทั้งเรื่องเรียนเรื่องส่วนตัวพี่แมงโก้ตอบทุกอย่างเลยค่ะ เรียนต่ออังกฤษคิดถึงแมงโก้ค่ะ ตรงนี้มี suspension bridge ค่ะ เป็นของ Bristol เป็นจุดเช็คอินเลย บางทีแบบช่วงสิงหาเขาจะมี Balloon Festival คนก็จะมานั่งดูบอลลูนตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูร้านอาหารสุดฮิตของชาวไทยค่ะ
เออ
rank โดยเอมเอง
<laughs>
ตรงนี้มีไอศกรีม truck ค่ะ ที่ปกติจะไม่ค่อยออกมา แต่ว่าพอเป็นช่วงแบบ spring summer อากาศเริ่มร้อนเขาก็จะออกมาขายแล้วค่ะ อร่อยค่ะทุกคน เอ็ม confirm ตอนเอ็มลงเครื่องเอ็มนั่งโค้ชตรงมาบริสตอลเลยค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเมืองไหนต้องนั่งรถไฟไปก็จะต้องต่อรถจากสนามบินไปในเมืองก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยนั่งรถไฟจากในเมืองกลับไปที่เมืองที่ตัวเองจะไปค่ะ
จบป.ตรีแล้วจะไปต่อป.โทที่ไหนคะ
คิดว่าน่าจะอยู่ในอังกฤษเนี่ยนะคะ แต่ว่าน่าจะดูอีกทีว่ามอไหนคณะไหนน่าสนใจค่ะ
เออ เออ
ให้พี่ๆแมงโก้ช่วยต่อค่ะ
<laughs> ขายของให้สุด ร้านไทยที่ชอบที่สุด
เอ็มชอบคลิฟตันไทยสุดค่ะ รู้สึกว่ารสชาติแบบไทยแท้อร่อยมาก แต่ว่าถ้าแบบดูรีวิวใน Google นะ <laughs> เขาจะให้ดาวต่ำมาก แบบได้3นิดนิดมั้งคะถ้าจะไม่ผิด ก็เลยเดาว่าฝรั่งไม่ชอบร้านนี้
เออ
แต่ว่าถูกปากคนไทย
แล้วก็
แล้วก็มีร้านหัวมุมตรงนี้เป็น Gin and Juice ค่ะ จะเป็นบาร์ของฝรั่ง vibe ดีๆหน่อย บางวันก็จะมี live music เป็นมีคนมาเล่นดนตรีแจ๊สค่ะ มีโค้ชตรงจากสนามบินฮีทโธรว์ถึงบริสตอล แล้วก็บังเอิญว่าหอพักเอ็มอยู่ IQ Bristol ค่ะ หอก็คืออยู่บน coach station เลย
ก็จองกัน
จอง เอาหมอ เป็นห้องซ้อมดนตรีค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นห้องครัวแชร์กับเพื่อนๆ 4 คนค่ะ ก็จะมีโต๊ะมาให้ แล้วก็เก้าอี้สำหรับ 4 คน แล้วก็จะมีตู้ชั้นแยก 4 ตู้ค่ะ ตรงนี้อุปกรณ์ซื้อเองหมดเลยค่ะ แต่ว่าเขาให้มาแค่อันนี้กับอันนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าอะไรพังเราแจ้งเขาแล้วเขาซ่อมให้ได้ตลอดเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แล้วก็ช่างทำงานค่อนข้างเร็วค่ะ เขาจะมีแอปก็สะดวกมากเข้าไปแล้วก็กดเลยว่าอะไรเสียตรงไหน อีกวันหนึ่งเขาก็ซ่อมได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง ensuite ค่ะของ IQ เป็น flat share 4 คนนะคะ ห้องนอนก็จะแยกแต่ว่าห้องครัวก็จะรวมกันค่ะ มีห้องน้ำส่วนตัว ที่เขาให้มาก็จะมีเตียงค่ะ เป็นฟูก แต่ว่าหมอนกับผ้าห่มต้องซื้อเอง มีโต๊ะ มีเก้าอี้พร้อมค่ะ แล้วก็พวกตู้อันนี้เขา built in มาให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้ามีให้แต่ว่าไม้แขวนเสื้อต้องซื้อเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้เอมีชั้นวางรองเท้าซื้อเพิ่ม แล้วก็ที่แขวนโค้ทซื้อเพิ่มค่ะ
อันนี้วีคละเท่าไหร่คะ
ประมาณ 375 ค่ะ per week เพราะว่า IQ เพิ่ง renovate ไปเฟอร์นิเจอร์ก็จะใหม่มาก อันนี้แบบเอ็มใช้ห้อง type แบบนี้เป็นปีแรกเลยค่ะ แต่ว่าห้องจะมีหลาย type ค่ะ มีแบบ gold ensuite silver ensuite ขนาดห้องก็จะต่างกันค่ะ
จองผ่านแมงโก้ปะคะ
ใช่ค่ะ พี่แมงโก้จัดการให้ทุกอย่างเลยค่ะ